ทางเลือกใหม่สำหรับผู้ป่วยโรคข้อเข่าเสื่อมบรรเทาอาการปวดได้โดยไม่ต้องผ่าตัด โรคข้อเข่าเสื่อมเกิดจากผิวของข้อเข่าซึ่งเป็นกระดูกอ่อนเริ่มสึกหรอทำให้ผิวข้อไม่เรียบเกิดการเสียดสีระหว่างข้อและน้ำหล่อเลี้ยงข้อไม่สามารถหล่อลื่นข้อได้เหมือนเดิมทำให้ข้อมีอาการติดขัดฝืดตึงการรับน้ำหนักของกระดูกผิวข้อเริ่มผิดปกติถ้าไม่ได้รับการรักษาหรือไม่ปฏิบัติตัวอย่างเหมาะสม อาจทำให้ผู้ป่วยเกิดความเจ็บปวดปฏิบัติกิจวัตรประจำวันต่างๆไม่สะดวกทำให้ผู้ป่วยมีความทุกข์ทรมานซึ่งโรคนี้เป็นปัญหาสำคัญที่พบได้มากในผู้สูงอายุนอกจากนี้โรคข้อเข่าเสื่อมอาจเกิดในผู้ป่วยที่มีอายุน้อยและนักกีฬาที่ใช้ข้อเข่ามากหรือผู้ที่เล่นกีฬาที่มีแรงกระแทกที่ข้อเข่าเช่นนักวิ่งนักฟุตบอลปัจจัยเหล่านี้จะส่งผลทำให้เกิดการบาดเจ็บและมีการฉีกขาดของเอ็นสามารถทำให้เข่าเสื่อมเร็วขึ้น อาการที่สำคัญของโรคข้อเข่าเสื่อมได้แก่อาการปวดเข่าทำให้ผู้ป่วยเคลื่อนไหว ลุกนั่งหรือเดินขึ้นบันไดไม่คล่องเหมือนเดิมมีเสียงในข้อเมื่อผู้ป่วยเคลื่อนไหวเนื่องจากการอักเสบในข้อ ข้อเข่าโก่งงอทำให้เดินลำบากและมีอาการปวดเวลาเดิน ข้อเข่ายึดเนื่องจากมีการยึดติดภายในข้อทำให้ผู้ป่วยจะไม่สามารถเหยียดหรืองอขาได้สุดเหมือนเดิม การรักษาโรคข้อเข่าเสื่อมแบบไม่ผ่าตัดมีหลากหลายวิธีและวิธีที่มีผลการวิจัยรองรับว่ามีประสิทธิภาพในการบรรเทาอาการปวดคือการฉีดน้ำเลี้ยงข้อเทียม โดยปกติในข้อเข่าจะมีน้ำเลี้ยงข้อที่มีส่วนประกอบหลักเป็นไฮยาลูโรนิกแอซิดมีลักษณะข้นหนืดและใสจะทำหน้าที่ช่วยหล่อลื่นผิวข้อลดแรงกระแทกทำให้เดินหรือวิ่งได้ไม่ติดขัดแต่ในผู้ป่วยโรคข้อเข่าเสื่อมน้ำหล่อเลี้ยงข้อจะมีความหนืดน้อยลงเนื่องจากไฮยาลูโรนิกแอซิดถูกทำลายทำให้การหล่อลื่นหรือดูดซับแรงกระแทกได้ไม่เหมือนเดิมจึงส่งผลให้เวลาเดินหรือทำกิจกรรมต่างๆแย่ลงดังนั้นการฉีดน้ำเลี้ยงข้อเทียมหรือไฮยาลูโรนิกแอซิดที่ผลิตเลียนแบบคุณสมบัติน้ำเลี้ยงข้อตามธรรมชาติเข้าไปในข้อเข่าจะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการหล่อลื่นและดูดซับแรงกระแทกมากขึ้นและยังมีประโยชน์ในการช่วยกระตุ้นเซลล์ผิวข้อให้เกิดการผลิตน้ำหล่อเลี้ยงข้ออีกด้วยจากการศึกษาวิจัยทางคลินิกพบว่าการฉีดน้ำเลี้ยงข้อเทียมเข้าข้อเข่าสามารถบรรเทาอาการปวดให้กับผู้ป่วยได้ดีกว่ายาหลอกอย่างมีนัยสำคัญลดอาการข้อฝืดตึงและเพิ่มการทำงานของข้อให้กลับมาใช้งานได้ดีขึ้นถ้าได้รับการฉีดตั้งแต่เริ่มแรกการใช้ยาฉีดไฮยาลูโรนิกแอซิดเข้าข้อก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่เป็นทางเลือกที่เหมาะสมสำหรับผู้ที่มีความรุนแรงของโรคข้อเข่าเสื่อมตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงปานกลางผู้ป่วยที่รับประทานยาบรรเทาอาการปวดและอักเสบร่วมกับการทำกายภาพแล้วอาการยังไม่ดีขึ้นหรือผู้ป่วยที่ไม่สามารถผ่าตัดเปลี่ยนข้อเข่าเทียม ในประเทศไทยมียาฉีดน้ำเลี้ยงข้อเทียมหลายชนิดด้วยกันซึ่งแยกประเภทตามน้ำหนักโมเลกุลปัจจุบันได้มีการพัฒนาน้ำหล่อเลี้ยงข้อเข่าเทียมเป็นฉีดเพียงหนึ่งเข็มแค่ครั้งเดียวเพื่อเพิ่มความสะดวกและผู้ป่วยไม่ต้องเจ็บตัวจากการฉีดยาหลายครั้งโดยผลการรักษาอยู่ได้นาน หกถึงสิบสอง เดือน สถาบันกระดูกและข้อ โรงพยาบาล Phyathai สอง ศูนย์สอง หกหนึ่งเจ็ด สองสี่สี่สี่ ต่อ สามห้าสองสาม และ สามห้าสองแปด